สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับคอฟุตบอลและสายนักลงทุนทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฟุตบอลไปกับผมครับตี๋ฟรีคิกแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้วางแนวทางไว้ สองสาม วันติดๆเลยนะครับก็เนื่องจากไปทำธุระมานะครับไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะครับขออภัยด้วยจริงๆนะครับเดี๋ยวนี้เราไปลุยกันครับที่หนึ่งตัวชัวร์จัดจะเป็นคู่ไหนไปดูกันครับมองไปที่ศึกลาลีกาสเปนได้เลยครับเป็นคู่ระหว่างของอันดับสี่ของตารางอย่างบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านพวกทางด้านหัวตารางอย่างแอธเลติก บิลเบาครับอันดับที่หกของตารางนะครับคู่นี้จะเตะในช่วงเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูในเรื่องของสภาพความพร้อมของคู่นี้เลยดีกว่าครับเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยมาสามครับเสมอมาสองนะครับโดยที่ยังไม่หลุดแพ้ใครมาเลยครับทางฝั่งของผู้มาเยือนครับอย่างแอธเลติก บิลเบาครับผลงานของเขาก็โดดเด่นอยู่เหมือนกันครับในช่วงหลังเนี่ยต้องบอกเก็บชัยมาสามครับเสมอหนึ่งและก็หลุดแพ้มาหนึ่งเกมครับภาพรวมของคู่นี้ถือว่าใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากครับมาพบกันในช่วงผลงานที่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับต้องบอกว่า safe safe ที่สุดในวันนี้นะครับทั้งฝั่งของเจ้าบ้านครับต้องบอกว่าจะขาดผู้เล่นไปค่อนข้างเยอะนะครับในเกมนี้เนื่องจากเหนื่อยล้านะครับในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาครับและผลงานของเขาในช่วงฤดูกาลนี้ก็ถือว่าฝืดไม่ได้โดดเด่นหรือว่าจัดจ้านอะไรมากนักนะครับพบกันทางด้านทีมที่อยู่ในโซนเดียวกันครับอย่างแอธเลติก บิลเบาที่เล่นในช่วงหลังเล่นได้มั่นใจและก็มีผลงานที่กระเตื้องอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าเกมนี้ครับทำอะไรกันไม่ได้มากแฮนดิแคปเปิดมาให้เอียงทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาก็ตามครับมองว่าเกมนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านแต่ขุมกำลังยังไม่พร้อมมากพอครับเลือกเชียร์ทางฝั่งของผู้มาเยือนดีกว่าครับอย่างแอธเลติก บิลเบาที่มีผลงานและเกมรุกค่อนข้างสวยงามครับวันนี้น่าจะบุกมาเสมอหรือว่าเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้นะครับมองที่แอธเลติก บิลเบาหนึ่งช่วงตัวครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้แนวนี้ครับหากท่านใดครับสนใจแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับอยากมาอยู่ในสปอร์ตครับเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าทางเข้าหน้าโปรไฟล์ครับตัวนิ้นตัววีชุดโครงการหรือว่าบอลสดจะจัดจ้านกันอย่างแน่นอนครับอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาดูครับสำหรับทางเข้าอยู่ตรงนี้เลยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนขอให้พี่ๆทุกท่านดูฟุตบอลอย่างมีความสุขครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าชุดโครงการสิบสองแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ฝากไว้อีกนิดนึงละกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ